กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เรื่องราวต่อไปที่จะนำเสนอนะครับศิษย์น้องครับเป็นศิลปะการแสดงไทยแบบโบราณเลยครับ
ครับ อืม
ที่เดี๋ยวนี้นะครับพอเอ่ยชื่อไปปั๊บเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มักจะงงฮะแล้วก็ถามว่ามันคืออะไรครับ
ครับ อืม อืม
ศิษย์น้องเคยได้ยินชื่อการแสดงกระตั้วแทงเสือไหมครับ
มันคืออะไรครับศิษย์พี่มันคืออะไรครับมันเป็นต้นไม้หรือเป็นแมลงหรือเป็นยอดมนุษย์หรือ
ฟาดเขานี่เลยก็เพิ่งพูดเป็นแบบว่าเป็นการแสดง มันเป็นศิลปะการแสดงแบบโบราณครับในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับก็จะมีนายพรานฮะนายพรานเขาจะเดินทางเข้าป่าครับก็มีเมียกับลูกตามไปด้วยฮะ
อ๋อ ครับ อืม อ่า ครับ อ่า
พอเข้าป่าไปปุ๊บก็ต้องเจอเสือครับ
ฮึบ แฮ
กระตั้วแทงเสือก็ต้องเจอเสืออยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องปราบเสือครับแล้วตรงนี้สนุกมากครับก็จะมีคณะกลองยาว
ครับ สนุกยังไงครับ อ๋อ
คณะกลองยาวก็ตีเป็นจังหวะมงมงเท่งมงมงเท่งมงโหเร้าใจคึกครื้นสนุกหนานมาก
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วที่เสือนี่จะมีรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ใช่ไหมครับแต่งตัวเป็นเสือนี่มาตีลังกาติ้วติ้วคนก็ร้องเชียร์กันต่อตัวสูงๆก็มีใช่ไหมครับ
ต้อง นี่เลยนี่เลยคณะที่จะนำเสนอวันนี้เลยนะคณะกระตั้วแทงเสือคณะนี้เนี่ยนะ
ใช่ไหม เออ ครับ อ่า
ตีลังกาเก่งมากๆครับ
โอ้โห
นักยิมนาสติกมาเห็นและอายครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
จาพนมเคยมาดูทีหนึ่งมีอึ้งฮะ
ว้าวฟังแล้วขนลุกเลยครับโอ้โหอยากจะเห็นสักคราหนึ่งกระตั้วแทงเสือนะครับ
ถ้างั้นเราไปชมกันเลยครับกระตั้วแทงเสือคณะศิษย์วัดสิงห์ครับ
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ที่นี่คือชุมชนวัดสิงห์ย่านฝั่งธนชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงวิถีชีวิตไม่ต่างจากในอดีต เป็นแหล่งรวบรวมศิลปะการแสดง <laughs> ใช่แล้วล่ะครับ มาย่านเก่าแก่ทั้งทีก็ต้องมาตามหาสุดยอดการแสดงโบราณ ที่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของไทย ที่เรียกว่า กระตั้วแทงเสือ มีเสียงกระซิบบอกมาว่า กลุ่มเด็กๆและก็วัยรุ่นที่กำลังวิ่งเล่นและก็นั่งกินส้มตำกลุ่มนี้แหละครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดนักแสดงกระตั้วแทงเสือ เราตามไปดูเขากันดีกว่าครับ
โอ้ยแซ่บอีหลี
แ
เฮ้ยมานี่ก่อน โอ้โหอิ่มแล้วแจวเลยมาเดี๋ยวมาโชว์ฝีมือก่อนเขาชมการแสดงเราอยู่นะรอก่อนเร็วกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ทำเป็นเล่นมุกไปอย่างนั้นเองครับ เพราะจริงๆแล้วเด็กๆเหล่านี้มากินข้าวเพื่อรอเวลาฝึกซ้อมครับ ว่าแล้วก็ตระเตรียมอุปกรณ์ แจกเสื้อผ้า แต่งหน้าทำผม เผลอแวบเดียวก็พากันแปลงร่างเป็นแบบนี้ครับ พวกเขาคือ กระตั้วแทงเสือศิษย์วัดสิงห์
พวกเราคือ ตัวแทงเสือสิงห์เฮ้ย
เท่ไหมล่ะครับ <laughs> กลุ่มนักแสดงกระตั้วแทงเสือที่มีประวัติยาวนานกว่า 40 ปี ปัจจุบันมีพี่โกเป็นหัวหน้าคณะ รับสืบทอดมาเป็นรุ่นที่2แล้วล่ะครับ ต่อจากครูบาอาจารย์รุ่นแรก ซึ่งพี่โกก็ไม่ได้ทำให้เสียชื่อครับ พัฒนาการแสดงเรื่อยมา จนคว้ารางวัลชนะเลิศการแสดงกระตั้วยอดเยี่ยม เมื่อปีพ.ศ. 2540 และโล่เกียรติยศการแสดงกลางแจ้งของสภากาชาดไทยในปีพ.ศ. 2554 แจ๋วไหมล่ะครับ <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นครับ เชื่อไหมครับว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นพี่โกเขาทำขึ้นเองด้วยฝีมือล้วนๆ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการปั้นหัวเสือ การลงลาย หรือการขึ้นหนังกลองแบบนี้ ว้าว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  เจ๋งจริงๆ
จากที่ผมปั้นมาก่อนผมดูแล้ว คงจะไม่มีใครปั้นได้แล้ว ตัวผมเองผมก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่จุดนี้อยู่นาน ผมก็มองว่าความสำเร็จตรงนี้น่าจะเผื่อแผ่ให้คณะต่อไป ให้คนรุ่นหลังได้เล่นบ้าง บางคณะผมก็ไม่ได้ขายไป แต่ผมก็สอนไปในการปั้นในการลงลายในการเขียนแบบ เขาก็เอาจุดนี้ไปต่อแขนต่อขา ไปช่วยโปรโมทกระตั้วแทงเสืออย่างใจที่ผมคิดไว้
<laughs> คิดดีทำดีจริงๆ
เสียงดีไหมครับ
แต่ก่อนอื่นคงต้องอธิบายให้กระจ่างก่อนนะครับ ว่ากระตั้วแทงเสือนั่นคือศิลปะพื้นบ้านที่เกิดมีทำนองและลีลามาจากทางภาคใต้ โดยมีตัวแสดงทั้งหมด3ฝ่าย คือนายพรานครอบครัวนายพรานอันประกอบด้วยภรรยาและลูกๆและก็บรรดาเจ้าเสือเหล่านี้แหละครับ โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงนายพรานที่พาลูกและภรรยาออกเดินเข้าป่าลึก แต่บังเอิญมาพบฝูงเสือจึงต้องมีลีลาปราบกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ว่าแล้วเราก็ไปดูโชว์กันเลยครับ เริ่มชุดแรกที่มีชื่อชุดว่า กระได เป็นการจัดขบวนเดินออกมาแล้วนั่งเรียงกันเพื่อกระโดดตีลังกาทีละตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ซึ่งแต่ละตัวก็มีลีลาแตกต่างกันออกไป ท่าต่อไปเรียกว่าพุ่งส้วม ท่านี้เป็นการโชว์เทคนิคการต่อตัวของเสือให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วให้เสือกระโดดพุ่งลอดช่องว่างผ่านไป แต่ละการแสดงอาจจะมีหนึ่งหรือสองส้วม หรืออาจจะมีทั้งส้วมเล็กส้วมใหญ่ก็ไม่มีปัญหา <laughs> ดูสิครับพุ่งผ่านกันได้อย่างสบายเชียว <laughs> เพิ่มความยากเข้าไปอีกกับกระบวนท่านางลอยเป็นการใช้เทคนิคการส่งตัวเพื่อกระโดดให้ตัวลอยขึ้นไปกลางอากาศแล้วแอนอกเพื่อตีลังกากลับหลัง ดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กก็ตีลังกากันได้พลิ้วไหวซะเหลือเกินและใช้พละกำลังของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆดูเสือเหล่านี้สิครับ น่าเกรงขามพร้อมที่จะสู้กับผู้ที่มาคุกคามได้ตลอดเวลา <laughs> และสุดท้ายกับท่าหลักของการแสดงนี้เรียกว่าต่อรอยเป็นการปะทะกันระหว่างเสือกับพระเอก โดยใช้เทคนิคการยกตัวพระเอกให้ขึ้นไป แล้วยืนขาเดียวเหนือศีรษะของเสือ ส่วนเสือที่เหลือก็จะเดินล้อมรอบส่วนพระเอกจะใช้อาวุธเป็นหอกที่ติดตัวมาเข้าต่อสู้ <laughs> เห็นเล่นกันแบบนี้ไม่ได้เล่นกันง่ายๆนะครับเพราะต้องใช้เวลาฝึกซ้อมเป็นเวลาแรมปีหากพลาดขึ้นมาก็อาจทำให้บาดเจ็บได้ <laughs> รู้แบบนี้แล้วอยากทราบไหมล่ะครับว่าพี่โกเขาใช้เทคนิคอะไรสอนเด็กๆถึงได้เก่งขนาดนี้ครับ
ผมจะซ้อมหลายครั้งมากนะครับ นักแสดงผมต่ำสุดนี่ก็6 ขวบนะครับบางท่านี่ก็ไม่เหมาะอันตรายแต่ผมก็จะพยายามแบบว่า save ตัวตรงนี้ ใจหลักคือว่าผมมีข้อดีของผมเคยเป็นนักแสดงทางด้านนี้มาก่อนผมรู้การ save ตัวการขึ้นการต่อยอดการต่อแขนต่อขาให้ท่านี้ยากขึ้นให้เพิ่มขึ้นคือว่าผมเคยเป็นนักแสดงจุดนี้มาก่อนครับผมก็เลยชี้จุดชัดหน่อยครับ
มาชมการแสดงเต็มรูปแบบกันดีกว่า <laughs> ว่าจะสนุกสนานดุเดือดเร้าใจสักแค่ไหน เมื่อเสียงดนตรีเริ่มดัง <laughs> คุณป้าก็เริ่มบรรเลง อะไรจะมันขนาดนั้นคุณป้า ดูลีลาแต่ละคนสิครับรำไม่มียั้งเซิงไม่มีหยุด ใส่กันให้ขาขวิดกันไปเลยทีเดียว ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะตอนนี้เราตามคณะกระตั้วมาที่งานบวชนาคแห่งหนึ่ง และกระตั้วก็เป็นการแสดงไฮไลท์ของงานนี้ซะด้วยครับ จุดเด่นของคณะกระตั้วแทงเสือศิษย์วัดสิงห์อยู่ตรงที่ความสามารถแบบคาดไม่ถึงของบรรดาเสือน้อยเสือใหญ่เนี่ยแหละครับไม่ว่าจะพุ่งตัวตีลังกา หรือกระโดดตีลังกากลางอากาศ ก็ทำได้ชนิดที่นักยิมนาสติกยังต้องอาย <laughs> อย่างนี้น่าจะไปรับจ็อบเป็น stand-in ให้กับพี่จาพนมเขานะครับ เมื่อจังหวะกลองยิ่งตียิ่งมันเหล่าบรรดาเสือก็เร่งฝีเท้าตีลังกาม้วนตัวกันไม่หยุด สังเกตจะตัวสุดท้ายนะครับ ถึงจะเล็กจิ๋ว จิ๋วแต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะจ๊ะ <laughs> นั่น ยังมีการโชว์ทีเด็ดกับลีลาการต่อรอย โอ้ยเจ๋งจริงๆนะไอ้หนูเอ้ยโอ้ย เมื่อเสือกระโจนทะยานจนหนำใจก็ถึงคิวของพระเอกและก็ครอบครัว ที่ต้องออกมาปราบ ดูสินะ <laughs> ถึงเสือจะเก่งสักแค่ไหน ก็ยังต้องแพ้ราบคาบตามท้องเรื่อง แต่ถึงยังไงความสนุกครื้นเครงก็ยังประทับอยู่ในใจคนดูเสมอ จริงไหมจ๊ะยาย
สุดยอดเลยโว้ยวันนี้โว้ย กูก็เต้นสุดยอดเหมือนกันนะวะ
กระตั้วนี่เป็นอะไรที่ว่าเป็นอะไรทำให้งานคึกครื้น
ครับ
แล้วก็คือเคยสร้างชุดนี้อยู่แล้ว
เพราะแสวงหามิใช่รอคอยเพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย นี่แหละครับกระบี่มือหนึ่งที่ยังคงไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมของไทย กระตั้วแทงเสือศิษย์วัดสิงห์
เอาเลยครับสิพี่1 2 3เฮ้ย
ใจเย็นครับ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 
โอ้โห
ไม่นี่
ห้ามอีกแล้ว
ทุกทีเลยทุกทีเห็นใครทำอะไรเก่งๆต้องทำตามเขาไปหมดไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
โอ้โหไม่ได้ทำตามครับศิษย์พี่แต่จะทำให้ดูนะครับว่าผมก็ทำได้เดี๋ยวจะตีลังกาให้ดูนะครับ47รอบแบบ non stop ครับ <laughs> เริ่มรอบแรกให้เจ็บ
ใจเย็นครับศิษย์น้องครับใจเย็นๆเลยนะครับศิษย์น้องรู้ไหมครับว่ากว่าคณะเสือของศิษย์วัดสิงห์เขาจะทำได้เนี่ยเขาต้องฝึกมานานเป็นปีๆนะครับของทุกอย่างเนี่ยนะครับต้องทำให้รู้จริงต้องเชี่ยวชาญแล้วค่อยทำครับไม่ใช่เห็นใครทำเก่งแล้วก็อยากเป็นตามเขาหมดอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ดี
ครับ โอ้ยล้อเล่นแหมมาเป็นชุดเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเพิ่งจะได้รู้จักกระตั้วแทงเสือนะครับโอ้โหเป็นการผสมผสานระหว่างโขนลิเกมโนรานะครับท่วงทำนองการร่ายรำให้ถึงได้สนุกสนานนะครับแต่เสียดายครับศิษย์พี่ คนรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักแล้วครับ
ถ้าเสียดายเนี่ยนะครับศิษย์น้องก็ช่วยกันเผยแพร่สิครับที planking เอ่ย levitating เอ่ยนะครับโอ้เห็นทำกันจังเลยเผยแพร่ใน
ครับ
Facebook แป๊บเดียวก็รู้จักกันหมดแล้ว
จริงครับเราต้องใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ครับในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยครับโอ้โหบรรพบุรุษของเราครับได้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณประโยชน์กับพวกเราเหนือคณานับครับเราต้องใช้เทคโนโลยีตอบแทนท่านบ้างครับ กระตั้วแทงเสืออิง
โอ้โหใช่เลยศิษย์น้องพูดดีมากครับศิษย์พี่ชอบนโยบายนี้ชอบมากเลยพรรคไหนครับเนี่ยพรรคไหนเดี๋ยวจะไปกาให้ครับ
ครับ พักแถวบางกะปิครับ
กระบี่มือหนึ่ง